สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มารีวิวนะคะ สินค้านะคะ วันนี้เรารีวิวเป็นชุด1.50 เมตรนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจเตาโบราณราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นะคะผู้ติดตาม 250,000 กว่าท่านแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้เรามารีวิวนะคะ ชุดเคาน์เตอร์เตายาว1.50 เมตรนะคะ ซึ่งจะมีเป็นเตาแก๊ส1หัว แล้วก็เตาถ่าน1หัวนะคะ ซิงค์ล้างจาน1หลุมนะคะ ชุดนี้ครบจบในเคาน์เตอร์เดียวกันเลยนะคะ ใครที่กำลังเจอปัญหานะคะ ห้องครัวพื้นที่ไม่พอนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นเคาน์เตอร์หลายๆอันนะคะ ใช้เป็นอันเดียวแบบนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเตาแก๊สเตาถ่าน แล้วก็ซิงค์ล้างจานอยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาชุดเคาน์เตอร์เตานะคะที่ใหญ่นะคะรองจากชุด 2 เมตรนะคะ ก็คือชุด1เมตร50
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใหญ่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่กว้างมาก ใครที่ชอบแบบหน้าเตากว้างๆนะคะ พื้นที่เยอะนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวรุ่นนี้เลยนะคะ ลูกค้า สีแดงสีโบราณนะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เป็นซิงค์ล้างจานหนึ่งหลุมนะคะ ตรงกลางเป็นเตาถ่านนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเตาแก๊สนะคะ ลูกค้า ถังแก๊สก็จะอยู่ด้านข้างเตาแก๊สนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ใช้งานสะดวกมากนะคะ ลูกค้า เวลาต้มตุ๋นอุ่นนึ่งนะคะ ก็มาใช้เป็นเตาถ่านได้ เวลาใช้เป็นแบบว่าอาหารเร่งรีบนะคะ เราก็จะใช้เป็นเตาแก๊สก็ได้นะคะ ใช้งานพร้อมกัน2หัวเลยก็ได้นะคะ ไม่อันตรายด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้มีซิงค์ล้างจานด้วยนะคะ ลูกค้า ซิงค์ล้างจานเอาไว้ล้างผักล้างอะไรอย่างนี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
มีซิงค์มีถ่านมีแก๊สนะคะ ครบจบในเคาน์เตอร์เดียวแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เป็นเคาน์เตอร์สำเร็จรูปนะคะ ที่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถปรุงอาหารได้เลยนะคะ ด้านข้างๆนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีพื้นที่ครัวน้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ก็จะครบจบไปในเคาน์เตอร์เดียวกันนะคะ ไม่ต้องวุ่นวายเนาะนำหลายๆเคาน์เตอร์นะคะ ไปวางนะคะ รุ่นนี้ก็เหมาะกับลูกค้าที่มีพื้นที่ครัวน้อยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าเอาวางหม้อเบอร์เท่าไหร่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยก็จะใช้หม้อไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่นถ้าลูกค้าใช้หม้อเบอร์ 32 นะคะ เดี๋ยวให้น้องกันวางหม้อให้ดูนะคะ สามารถวางคู่กันได้นะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ หม้อเบอร์ 32 นะคะ สามารถวางได้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหม้อเบอร์ เท่าไหร่ 28 เอ้ย 26 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อเบอร์ 32 กับหม้อเบอร์ 26 นะคะ สามารถวางคู่กันได้นะคะ ลูกค้าสามารถทำกับข้าวพร้อมกันทีเดียวได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดอยู่ที่1เมตร50เซนนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครที่อยากได้พื้นที่เอาไว้เตรียมของด้วยนะคะ ก็แนะนำเป็นขนาด 2 เมตรนะคะ
ใช่ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะ ตอบโจทย์กับพี่ๆที่มีห้องครัวใหญ่นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าเป็นงานแยก2ชิ้นนะคะ เรื่องของการแบบว่าเคลื่อนย้ายนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เป็นงานแยก2ชิ้นนะคะ เคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ ลูกค้าใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ใช้งานสะดวกแบบนี้แนะนำเลยนะคะ ลูกค้ามีทั้งแก๊สมีทั้งถ่านมีทั้งซิงค์นะคะ ลูกค้าครบจบในเคาน์เตอร์เดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังสามารถวางกระทะเบอร์ใหญ่ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวให้น้องกันวางกระทะเป็นเบอร์ 10 รุ่นนี้ 40 เท่าไหร่นะ 40 43 ใช่ค่ะ 43 ใบเทานะคะ นี่นะคะหม้อเบอร์ 26 นะคะ กับกระทะ 16 นิ้ว
ใช่ค่ะ
นะคะ วางคู่กันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้พื้นที่กว้างกว่านี้นะคะ แนะนำเป็นชุด 2 เมตรนะคะ รุ่นนั้นก็จะมีพื้นที่กว้างออกไปอีกประมาณ 50 เซนเลยนะคะ ก็จะทำกับข้าวแบบสะดวกมากๆนะคะ เพราะว่าพื้นที่มันเยอะนะคะ ลูกค้าก็จะไม่หัวเตาก็จะไม่ติดกันแบบนี้นะคะ ก็จะห่างๆหน่อยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
42
42,500 บาทใช่ไหม 43,000 ใช่ค่ะ ราคาอยู่ที่ 43 ใบเทานะคะ ลูกค้า ราคานี้ก็จะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นก็คือลด 10% นะคะ ทุกชุดทุกออเดอร์เลยนะคะ ในราคานี้นะคะ ฮะ งานใครเธอ
<laughs>
<laughs> ตอบไม่ถูกเลย คือยังไง ยังไงนะ ไม่เข้าใจ ลูกค้าถามเข้ามาใหม่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ มีคำถามสอบถามได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดนะคะ ของร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ ลูกค้า เป็นงานหินขัดเมตร50นะคะ ก็จะเป็นรุ่นหินนะคะ นี่เลยนะคะ เรียบๆแบบนี้ทำความสะอาดง่ายนะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ใช้งานไปเลยนะคะ ยาวๆ 40-50 ปีแน่นอนนะคะ ใช้งานไปยาวๆได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าถามเหรอ ลูกค้าถามว่าอะไรนะ งานใครเธอ คุณยุวดีนะคะ เรืองมณีสวัสดีค่ะนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ เป็นงานหินขัดทั้งใบเลยนะคะ รุ่นนี้จะมีเป็นเตาแก๊ส1หัวนะคะ เตาถ่านรุ่นประหยัดพลังงาน1หัวนะคะ แล้วก็จะเป็นซิงค์ล้างจาน1หลุมนะคะ ลูกค้าซิงค์ล้างจานก็กว้างมากๆเลยนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 40 นะคะ คูณ 45 นะคะ แล้วก็ความลึกอยู่ประมาณ 23 เซนนะคะ ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นลด 10% ทุกชุดทุกออเดอร์เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งเข้ามาเป็นชุดไหน
ใช่ค่ะ
ชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่นะคะ ลดไปเลย 10% ทุกชุดเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็พี่ๆนะคะที่สนใจนะคะรีบเข้ามาสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะลูกค้าบอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มกว่าคุ้มนะคะลูกค้าเพราะที่ร้านนะคะปกติแล้วนะคะไม่ได้จัดโปรโมชั่นนี้นะคะให้กับพี่ๆนะคะเดือนนี้ก็ถือว่าคุ้มมากนะคะลด 10% ทุกชุดทุกออเดอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มีหน้าร้านนะคะหรือว่าเป็นสินค้าที่สั่งทำนะคะก็คือลดล้างสต็อกเลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ สวัสดีนะคะ คุณดินน้ำนะคะ ลมไฟนะคะ สวัสดีค่ะ คุณ ลูกค้าบอกว่าสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูเนื้องานนะคะ ใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ ก็เข้ามาชมใกล้ๆกันเลยนะคะถ้าลูกค้าได้ชมใกล้ๆนะคะเนื้อหินนี้ลูกค้าจะเห็นเลยนะคะว่าสวยงามมากนะคะลูกค้าเป็นหินแบบว่าเม็ดเรียงกันแบบนี้เลยนะคะวัสดุเป็นเนื้อหินขัดทั้งใบนะคะสวยงามเช็ดทำความสะอาดง่ายนะคะผิวลื่นนะคะลูกค้าเวลาที่ลูกค้าเช็ดทำความสะอาดก็คือใช้ฟองน้ำอันเดียวเช็ดเลยได้เลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะนี่นะคะ เห็นไหมคะ เนื้อหินเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าลงเคลือบให้นะคะ เพื่อที่เวลาเศษอาหารนะคะ หล่นร่วงลงไปนะคะ จะได้ไม่โดนกับหินขัดโดยตรงนะคะ อันนี้ก็ทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้กดแชร์บ้างยังได้กดแชร์บ้างยัง ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็รบกวนนะคะ กดไลค์กดแชร์กันให้หน่อยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นเตานะคะ ที่เรานำมาใส่ในเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นพวกเตาจิ้มจุ่มนะคะ ก็สามารถแจ้งกันเข้ามาได้เลย ถ้าสนใจแบบไหนนะคะ เอามาใส่ในเคาน์เตอร์เตาแบบนี้นะคะ ได้เลย
ใช่ค่ะ
กันเอาหม้อกระทะออกให้หน่อย นี่นะคะ เบ้าเตาแก๊สนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ใส่เตาแก๊สลงไปนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ การใส่หัวแก๊สก็ไม่ยากนะคะ
เสร็จ
เดี๋ยวให้น้องลองยกออกมาแล้วใส่ให้ลูกค้าดูหน่อยนะ นี่นะคะ การใส่หัวเตาแก๊สนะคะ เบ้าจะเป็นเบ้าประมาณนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่หัวแก๊สลงไปนะคะ นี่นะคะ ใส่หัวแก๊สลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทำการยึดน็อตนะคะ ใส่สายใส่วาล์วนะคะ ส่วนรุ่นเตาประหยัดก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเอาตะแกรงมาใส่ให้1อัน เตาประหยัดพลังงานนะคะ รุ่นนี้ประหยัดถ่านประหยัดพลังงานนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ราคานี้จะพร้อมอุปกรณ์ไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ตะแกรงก็หนาๆแบบนี้เลยนะคะ ความหนาของตะแกรงนะคะ ก็คือ 1 นิ้วเลยนะคะ ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลด 10%
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าใหญ่มากนะคะ ลูกค้าใหญ่กว่าตัวแอดมินอีกนะคะ ก็ถ้าส่วนตัวแอดมินนะคะ ใช้งานความสูงนี้นะคะกำลังพอดีนะคะ ลูกค้าเพราะว่าไม่สูงเกินไปไม่เตี้ยเกินไปนะคะกำลังยืน ทำกับข้าวได้พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราวางกระทะให้ดูนะคะ ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้นะคะไม่ได้ใช้กับแค่ครัวเรือนได้นะคะ ใช้กับร้านอาหารได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ลูกค้าร้านอาหารก็ใช้ได้นะคะ ที่ว่าเป็นแบบว่าร้านอาหารใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าก็ใช้งานได้ เพราะว่าซิงค์ของเราก็หลุมใหญ่อยู่นะคะ หรือถ้าสั่งเป็นซิงค์ซองหลุมใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ ที่ร้านก็มีอยู่นะคะ เราก็จะมีเป็นเตาถ่านนะคะ เอาไว้แบบย่างก็ได้นะคะ ย่างเนื้อสัตว์นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่า ต้มตุ๋นอะไรอย่างนี้นะคะได้ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นเตาแก๊สนะคะ เวลาที่เราเร่งรีบนะคะ เร่งรีบในการใช้งานเราก็จะใช้เป็นเตาแก๊สกันนะคะ ก็คือครบจบเลยนะคะ ใช้งานสะดวกเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้ได้นะคะ3เตา3หัวอย่างนี้นะคะ ไม่อันตรายด้วยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ ก็คือสามารถใช้งานพร้อมกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ล้างได้หมดเลยนะคะ ล้างผักไก่หมูได้หมดเลยนะคะ ล้างถ้วยล้างจานได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซิงค์นะคะ มีหลุมนะคะ ก็คือค่อนข้างใหญ่นะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะคะ แถมไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกสายน้ำดีสายน้ำเย็นนะคะแถมไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรนะคะ ใช่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ รุ่นงานหินขัดนะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจแนะนำเป็นรุ่นนี้นะคะ งานหินขัดนะคะ พื้นที่ครัวน้อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่จะใช้เคาน์เตอร์เตาได้นะคะ อยู่ในเคาน์เตอร์เดียวกันแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่อยากได้เป็นเตาถ่าน อยากได้เป็นแค่แก๊สกับซิงค์นะคะ ก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เหลืออยู่นะคะ ก็จะเอาไว้พวกเตรียมของเตรียมอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะลูกค้าชุดนี้นะคะเราก็มารีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนนะคะร้านอาหารนะคะใช้งานได้หมดเลยนะคะลูกค้าก็ฝากนะคะชุดเคาน์เตอร์ยาว1.50 เมตรไว้ด้วยนะคะลูกค้าชุดนี้ยาวนะคะแล้วก็เป็นชุดที่ขายดีของที่ร้านด้วยนะคะลูกค้าชอบกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับชุด1.50 เมตรนะคะและที่สำคัญนะคะลูกค้าไม่ต้องแบบว่า แบบนี้ก็ได้นะคะแบบอื่นก็ได้เป็นแค่ซิงค์สองหลุมด้านข้างปิดเรียบก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเตาถ่าน3หัวไปเลยก็ได้เตาแก๊ส3หัวนะคะหรือว่าจะเป็นแบบว่าเตาแก๊สบวกเตาถ่านนะคะหรือว่าจะเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะคะลูกค้าสั่งทำได้หมดเลยนะคะชุดเคาน์เตอร์1.50
ใช่ค่ะ
เมตรของเรานะคะใส่ได้ทั้งซิงค์ใส่ได้ทั้งแก๊สถ่านแล้วก็ฟืนนะคะลูกค้าใส่ได้ทุกหัวที่ลูกค้าต้องการนะคะแค่ลูกค้าแจ้งเข้ามานะคะว่าที่บ้านใช้งานแบบไหนนะคะใช้แบบฟืนหรือว่าใช้แบบถ่านนะคะแล้วก็ใช้แบบแก๊สแบบไหนนะคะก็แจ้งเข้ามาได้เพราะว่าแก๊สที่ร้านนะคะก็จะมีแบบแก๊สหัวแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีแบบแก๊สอินฟราเรดนะคะลูกค้าแก๊สอินฟราเรดก็ใส่ได้เหมือนกันนะคะสำหรับชุด1.50
ใช่ค่ะ
เมตรนะคะเผื่อพี่ๆที่กลัวการใช้ไฟแรงนะคะก็ใช้เป็นเตาแก๊สอินฟราเรดกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะติดปัญหาด้านไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ สนใจแบบไหนนะคะ มีพื้นที่ครัวเท่าไหร่ มีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นให้นะคะ ลดไป 10% เลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งเป็นชุดไหนนะคะ ถ้าสะดวกใช้เตาแก๊สนะคะ ก็แนะนำเป็นเตาแก๊ส สะดวกใช้เตาถ่านแนะนำเป็นเตาถ่านนะคะเตาถ่านรุ่นประหยัดพลังงานประหยัดถ่านนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถทำกับข้าวได้โดยที่ไม่ต้องใช้เตาแก๊สไม่ต้องเปลืองแก๊สนะคะ กับข้าวออกมาก็อร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ก็มีดาราเนาะหลายท่านนะคะที่สั่งซื้อไปใช้นะคะ ก็
ใช่ค่ะ
ไปตามดูได้เลยนะคะ เพจเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
มีสินค้ามากมายให้ลูกค้าได้เลือกกันเลยนะคะ ชอบแบบไหนสามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ หรือว่าจะเดินทางมาชมสินค้าหน้าร้านเราก็ได้นะคะ ลูกค้าตอนนี้สินค้าหน้าร้านเยอะมากเลยนะคะ มีหลายรุ่นหลายสีหลายไซส์มากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ขนาดของเรานะคะถึง 2 เมตรแล้วนะคะ อันนี้เมตร50นะคะ ขนาดแค่เมตร50นะคะ แล้วก็มีความยาว 2 เมตรนะคะ ลูกค้าก็สามารถ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเพียง 43 ใบเทาเท่านั้นนะคะ ลดไป 10% เหลือเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 38,000
38,000 บาทนะคะ ลูกค้าลดไป 10% จะเหลือแค่ 38,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ 43,000 บาทนะคะ แล้วก็ลด 10% นะคะ เหลือ 38,000 บาทถ้วนนะคะ ลูกค้านี่เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเป็นโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังจะสั่งซื้อสั่งจองนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษคูณ2นะคะ ลูกค้า อดใจรออีกนิดเดียวนะคะ โปรจะออกมาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็โปรโมชั่นของเรานะคะแล้วก็สินค้าของเรานะคะมีทั้งแบบว่า ใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะคะลูกค้าอยากให้พี่ๆทุกท่านนะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดชมไลฟ์ของเรานะคะสินค้าของที่ร้านนะคะลูกค้าแนะนำให้ลูกค้านะคะกดติดตามกดกระดิ่งไว้ให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดชมกันแล้วก็สุดคุ้มไปกว่านั้นนะคะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นนะคะอย่างที่พี่แนนแจ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มีโปรโมชั่นนะคะโปรซ้อนโปรที่ลูกค้านะคะบอกเลยว่าต้องอึ้งแน่นอนนะคะลดไปแบบว่าจุกๆเลยนะคะก็ใครที่อยากได้นะคะใครที่สนใจนะคะรีบเข้ามาทักทายกันได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวลูกค้านะคะรอโปรโมชั่นกันก่อนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ สนใจเป็นแบบไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ อย่างเรื่องขนาดนะคะที่ลูกค้าถามเข้ามานะคะ อย่างความสูงอันนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 85 เซนติเมตรนะคะ ความสูง 85 ก็จะเหมาะกับลูกค้านะคะ ที่มีความสูง 107 165 170 ขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าลูกค้าที่มีความสูง 150 นะคะ เราก็จะแนะนำเป็นรุ่นมาตรฐานก็คือ
ใช่ค่ะ
รุ่น 67 เซนติเมตรนะคะ แต่รุ่นนี้ 85 เซนนะคะถ้าเป็นซิงค์นะคะ ต้อง 85 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าเป็น เตานะคะ เป็น 67 ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวนะคะ เราต้องใช้แขนเนาะนะคะ ก็อาจจะสูงเกินไปนะคะ ก็แนะนำเป็น 67 เซนติเมตรได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะยังไม่มีเจ้าของนะคะลูกค้ามีทั้งซิงค์มีทั้งถ่านมีทั้งแก๊สแบบนี้นะคะใครที่อยากได้นะคะไม่ต้องรอสินค้านานเป็นเดือนนะคะลูกค้าสามารถที่จะรับกลับได้เลยนะคะลูกค้าใครที่จะมารับเองนะคะแต่ถ้าลูกค้านะคะไม่สะดวกมารับเองนะคะให้จะส่งได้เลยนะคะลูกค้าค่าขนส่งก็คิดตามระยะทางนะคะจะส่งให้ถึงที่ยกไว้1ครัวพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีคำถามสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ รับชมกันอยู่จังหวัดอะไรบ้างนะคะ แจ้งกันเข้ามาหน่อยนะคะ ว่ารับชมอยู่ไกลสุดที่จังหวัดอะไรนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์กันอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ที่อยู่ในเพจนะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เคยใช้เตาไหมนะคะ เคยซื้อไปแล้วใช้เตาแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คอมเมนต์มาให้ลูกค้าทุกท่านที่กำลังจะสั่งซื้อนะคะให้ดูกันหน่อยนะคะ ลูกค้าจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะคะ แต่รีวิวที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือดีมากๆเลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ แข็งแรงนะคะ สะดวกนะคะ แล้วก็สามารถรองรับหม้อเบอร์ใหญ่ๆได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการโค่น การผุ การพังนะคะ เวลาเราวางหม้อใหญ่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แนะนำเลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็นี่เลยนะคะ ชุดเคาน์เตอร์ยาว1เมตร50นะคะ ที่ไม่ได้รีวิวรุ่นอื่น เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้เห็นความคุ้มของชุดเมตร50กันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าชุดนี้บอกเลยว่าใหญ่จริงนะคะเวลาใช้งานก็คือสะดวกมากนะคะ ลูกค้าและ ที่สำคัญนะคะ เวลาที่ลูกค้านะคะ ใช้รุ่นใหญ่ ๆ ไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าถ้าไปใช้รุ่นเล็กๆ มันก็จะทำอะไรก็จะไม่ค่อยหยิบจับสะดวกนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะเราก็ได้โอกาสนะคะ มาแนะนำรีวิวนะคะ ชุด1เมตร50นะคะ รุ่นสุดคุ้มให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ สินค้าที่เรามาแนะนำและนำเสนอนะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่เป็นท็อปของทางร้านนะคะ ก็คือสินค้าขายดีนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นชุดนี้นะคะ เมื่อรอบที่แล้วนะคะ ก็จะส่งให้ลูกค้า 3,000 นครปฐมนะคะ ลูกค้าก็
ใช่ค่ะ
ใช้แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ ก็กลับมารีวิวนะคะว่าสินค้าแข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ ใช้งานได้นานนะคะ ลูกค้ารับเป็นซิงค์ไป1หัว แล้วก็เตาแก๊ส2หลุมนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ
<laughs>
ลด 10% นะคะ นี่เลย โปรนี้คุ้มมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีโปรเสริมเข้ามานะคะ เป็นโปรพิเศษนะคะ ใครที่สนใจนะคะทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูหน้าเพจด้วยนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้นะคะ ถ้าอยากมาชมสินค้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักนะคะ ห่างจากห้างแมคโครประมาณ 800 เมตรนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาได้เลยนะคะ มีโมเดลเตานะคะ ใบใหญ่ยักษ์เลยนะคะ วางอยู่หน้าร้านนะคะ ก็สามารถมาดูมาชมสินค้ามาลองจับดูก่อนได้นะคะ มาลอง
ใช่ค่ะ
วางหม้อวางกระทะดูก่อนได้เลยนะคะ ถ้าสนใจ add ไลน์ด้านบนเบอร์โทรด้านบนนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ต้องรีรอแล้วนะคะ รีบมาสั่งซื้อสั่งจองได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ชุดเคาน์เตอร์ยาวเมตร50นะคะ ก็ฝากไว้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ลูกค้าอยากจะซื้อเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่นะคะรีบๆมาสั่งซื้อสั่งจองได้เลย
ได้เลย
เพราะว่าโปรนี้คุ้มมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ คุ้มกว่าโปรก็คือเคาน์เตอร์เตานะคะ เพราะว่ามีทั้งซิงค์มีทั้งถ่านมีทั้งแก๊สคุ้มกว่านี้ก็หาไม่ได้ที่ไหนแล้ว และที่สำคัญนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาก็เป็นมิตรมากนะคะ ลูกค้าก็ในราคานี้นะคะ ได้วัสดุเนื้องาหินขัดทั้งใบใช้ทำความสะอาดง่ายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ ไม่ว่าจะลูกค้าที่รับชมอยู่ตอนนี้ หรือลูกค้าที่มารับชมย้อนหลัง ถ้ามีคำถามทิ้งไว้ใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ ก็แจ้งเข้ามาได้นะคะ พวกเราก็ยินดีตอบคำถามลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มารีวิวชุดเคาน์เตอร์เตายาวเมตร50ให้กับลูกค้าได้ชมกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสนใจรีบสั่งซื้อสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน
ใช่ค่ะ
พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ